กินอะไรคะวันนี้
ข้าวมันไก่ครับ
หอมอร่อย่
ไก
ไก่เกือบเข้าปากกูแล้วอีกนิดเดียวมันไปโชว์ไก่อยู่
แล้วมันก็ลอยไป
มามา เออเออเออ chicken rice chicken rice
เราสามารถกินข้าวมันไก่กับอร่อยกับต๊อปได้ด้วยเหรอ
ได้มีมีอะไรกินกับอร่อยกับตอมไม่ได้บ้าง
ไม่ขออันนี้ได้ไหม
โอ้ my god มีเลือกด้วยอ่ะ
เอานั้นต่อขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะคุณพี่
เอ่อที่รัก
คะ
เอ่อไก่บอกครับ
เดี๋ยวเขาเขาจะเลือกอะ
<laughs> พอกัน
Thank you
thank you
แม่มากัน
ข้าวมันไก่แล้วก็มีพริก มีอร่อย ka-Top
ห่วงกินแล้วก็เป็นห่วงแม่
มีแม่มาด้วยเอ้ย
แม่นี่สวยมากเลยของแม่มัน
<laughs> น่ารัก
อ่ะหนูจะกินข้าวแม่
เออห่วงกิน
หนูหิวจะตายห่าอยู่แล้ว
เออมาพูดพร้อมกันอร่อย ka-Top
อร่อยกะตอ
อร่อยกะต๊อบ
บ
บอกว่าก่อนแม่ไปแม่ทำงานก่อน
เออทำงานก่อน
อร่อยมากครับ ทานกับเอ
อ่ะเดี๋ยวเราแค่นี้ก่อน
เอข้าวมันไก่อร่อยมากกรอบกรอบ หอมหอม
นี่นะคะ ชึดชึดชึดแต่เราก็ต้องมีแบบเค็มๆของไอ้นี่หน่อยนึงนะ สองคำ
สังเกตดูสิว่าอร่อยไหมยี่แม่งไม่เลิกพูดแล้วอะ นี่ของพี่ ทางข้าวนี่ นะฮะหอม อร่อย
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะว่า
เขาคาย ผักไม่ร้อนเลย
ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะว่าพี่ต๊อบแบบไปเรียนด้วย แล้วก็ไม่อยู่บ้าน พอไม่อยู่บ้านเหมือนก็ไม่มีแบบความอยากอาหารน่ารักไหม
เหงา หงอย
ได้ แล้วก็ไม่สบายด้วย เราจะกินไก่ทอดด้วยจริงๆไม่รู้ว่าชอบกินไก่ทอดหรือชอบกินแป้งที่มันอยู่กับไก่ทอด
ไม่ใช่ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้อ๋อ
นี่ ไม่มีไก่เลย อันนี้มันคือหนังป่ะที่รัก
อ่าอะไรสักอย่างอะครับแต่มันไม่ใช่ไก่ทอด
หรือหรือแป้ง
เพราะว่าไม่ไม่มีไก่อยู่ในความทอดนั้นเลยนี่แล้วก็ตัก ไอ้หย่อยกระต๊อบ
เอามาไหม
อันไม่ต้องยุ่งเลย
อ่ะ
ได้แล้ว
แม่
อืม วันไหนถ่ายวิดีโอไปกินข้าวไปจะกินข้าวได้น้อย
ทำไมอ่ะ
สับสน
สับสนว่า
เป็นคนสับสนง่ายจะพูดดีจะกินดีจะพูดดีด้วยดูอย่างนี้ตอนนี้ไม่สับสนแล้วความสับสนหายไปกินอย่างเดียว
อาทิตย์ที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์พลังงานของดาวรุมดาวกุมดาวย้ายดาวเล็งดาวเปลี่ยนราศีโอ้โหหลายอย่างมากมายมีใครแบบเป็นอะไรบ้างไหมคะ แต่วันนี้ใหม่เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะกินได้มากขึ้นหน่อยคิดถึงอร่อย ka-Top สุดๆดูความกรอบของไก่ทอดสิ
อร่อย
อืมอร่อย
ไม่ในวันนั้นอะใหม่อะร่างกายเป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่ตัวพี่อะคืออารมณ์เหวี่ยงมากใช่ สุดยอดดีนะที่รู้ว่าเป็นเพราะดาว <laughs> ไม่ได้เป็นเพราะตัว
เอ๊ะมันมีเพลงนี่ใช่ปะที่โทษดาวอ่ะ
ต้องโทษดาวของพี่เบิร์ด
ต้องโทษดาวของพี่เบิร์ดร้องยังไงนะ
อืม ต้องโทษดาว โกรธสายลม และโทษพระจันทร์
อ่าเออได้อยู่นะเนี่ย
ชอบมากเลยได้โทษทุกอย่างมากับตัวเอง
ใช่
แต่วันนี้หายแล้วดีแล้ว กินได้แล้ว